ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยวสูง ด้วยความหลากหลายของภูมิทัศน์ที่ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นความงดงามของธรรมชาติ ความล้ำค่าของโบราณสถาน โบราณวัตถุ ขนบธรรมเนียม ประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค จังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากมาย อาทิ วัดวาอาราม โบราณสถาน โบราณวัตถุ และศิลปวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับเสน่ห์อยุธยา
ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา คุณค่ามรดกโลก
เสน่ห์อยุธยาจะดำเนินเรื่องจากการนำเสนอคำขวัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขึ้นมาให้ผู้ชม จับประเด็นถึงจุดเด่นของเรื่องว่าสิ่งสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีอะไรบ้าง จากนั้นก็มีรูปแบบการนำเสนอโดยพิธีกรนำเที่ยวชมแต่ละที่ เริ่มจากการมาสักการะอนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทอง เรามาถึงเมืองเก่าหรือพระนครศรีอยุธยากันแล้วนะคะ เมื่อมาถึงที่นี่เราก็จะมากราบสักการะอนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทอง พระองค์ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ ผู้ก่อตั้งแผ่นดินนี้ และทำให้เราเยาวชนรุ่นหลังได้มีแผ่นดินอันร่มเย็นอยู่อาศัยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทอง ตั้งอยู่ที่ถนนนเรศวร ด้านหน้าทางเข้าวิหารพระมงคลบพิตร ข้างวัดพระศรีสรรเพชญ์ ถูกสถาปนาขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
เดี๋ยวเราจะพาไปอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งชาวอยุธยาเคารพนับถือมาก ตามมาเลยค่ะ
ครับ ต่อมามาในส่วนของวิหารพระมงคลบพิตรและวัดพระศรีสรรเพชญ์กันครับ
วิหารพระมงคลบพิตรและพระพุทธรูปองค์ประธานถูกไฟไหม้ชำรุดทรุดโทรมลงอย่างมาก จนในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รัชสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้เข้ามาบูรณะ
การบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารและองค์พระประธานใหม่ ซึ่งในปีพศสองพันห้าร้อย กรมศิลปากรได้พบพระพุทธรูปบรรจุไว้ในพระอุระด้านขวาขององค์พระประธานเป็นจำนวนมาก และในปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ศาลเจ้าพระยา และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจันทร์เกษม พระมงคลบพิตรเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ หล่อด้วยสำริดองค์เดียวในประเทศไทย สูงถึง สิบสอง เมตร สี่สิบสี่ เซนติเมตร หน้าตักกว้าง สี่ วาเศษ และสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าชัยราชา ราว พศสองพันแปดสิบเอ็ด ออกมาไม่ห่างจากหน้าพระวิหารก็จะพบกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นอดีตวัดหลวงและพระราชวังโบราณ โดยถูกสร้างขึ้นเมื่อราวๆพุทธศักราช สองพันสามสิบห้า โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง
มากันที่เจดีย์องค์แรกนะครับ เจเป็นเจดีย์ที่ถูกสร้างเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถหรือพระราชบิดานั่นเองครับ ครับ มาต่อกันที่เจดีย์องค์ที่สองนะครับ เป็นของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามนะครับ เชษฐาต่างมารดาของพระสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองครับ ครับ ต่อมาเจดีย์องค์สุดท้าย ในสมัยพระบรมราชาธิบดีที่สี่ ก็ทรงทรงสร้างเจดีย์อีกหนึ่งองค์ ให้กับสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ซึ่งเป็นพระเจ้าอาของสมเด็จพระบรมราชาธิบดีที่สี่ รวมเป็นสามองค์ในปัจจุบันครับ
โดยวัดพระศรีสรรเพชญ์ถูกสถาปนาขึ้นเพื่อเป็นวัดประจำพระราชวัง นอกจากเจดีย์ทั้งสามองค์แล้ว ในวัดจะมีซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างที่สำคัญอื่นๆ เช่น พระวิหาร หอระฆัง พระอุโบสถ ซึ่งล้วนสวยงามเป็นอย่างยิ่ง และเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ แต่ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือเจดีย์ทรงลังกาจำนวนสามองค์อย่างที่กล่าวไปก่อนข้างต้นก็นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าวัดมหาธาตุนะคะ วัดมหาธาตุแห่งนี้เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความสำคัญกับชาวอยุธยาเป็นอย่างมาก อีกทั้งภายในวัดยังมีโบราณสถานเก่าแก่ที่สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูกันนะคะ
พอเดินเข้ามาก็จะเจอกับไฮไลท์หลักของวัดมหาธาตุ นั่นก็คือเศียรพระในรากต้นโพธิ์ ใครไปวัดมหาธาตุแล้วไม่ได้ถ่ายรูปที่จุดนี้แสดงว่ายังไปไม่ถึง เพราะนี่คือจุดที่ต้องมาเช็คอิน ว่ากันว่าสาเหตุที่เศียรพระมาอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้ อาจเป็นเพราะว่าเศียรพระอาจจะหักลงมาในสมัยกรุงแตก เป็นจังหวะเดียวกับที่ต้นโพธิ์เจริญงอกงามขึ้นมาพอดี ทำให้รากไม้ขึ้นปกคลุม กลายมาเป็นภาพที่ทุกคนเห็นในปัจจุบัน พอเดินมาถึงกลางวัดมหาธาตุก็จะพบกับปรางประธานขนาดใหญ่ ปัจจุบันปรางประธานนี้พังทลายลงมาแล้ว ทำให้ไม่สามารถเห็นความงามในอดีตได้อย่างครบถ้วน แต่ครั้งหนึ่งเคยมีราชทูตลังกามาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้ และบอกไว้ว่า บริเวณฐานของพระปรางมีรูปสิงโต หมี หงส์ นกยูง กินรี โค สุนัขป่า กระบือ มังกร ประดับอยู่ โดยอาจจะสื่อถึงสัตว์ป่าในป่าหิมพานต์รอบเชิงเขาพระสุเมรุ และในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุได้มีการย้ายไปประดิษฐานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมาถัดมาจากพระปรางประธานขนาดใหญ่ มีเจดีย์แปดเหลี่ยมของที่นี่มีความพิเศษมาก เพราะว่าในจังหวัดอยุธยามีแค่วัดนี้เท่านั้นที่มีเจดีย์แปดเหลี่ยม โดยชั้นบนสุดประดิษฐานด้วยพระปรางขนาดเล็ก
พระนครศรีอยุธยา ดินแดนแห่งสีสัน อบอวลด้วยกลิ่นอายศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะความหลากหลายทางวัฒนธรรม ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนพหุวัฒนธรรม ที่สามารถหลอมรวมศาสนาและวัฒนธรรมที่หลากหลายเข้าด้วยกัน ผู้คนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข จนกลายเป็นดินแดนที่มีเสน่ห์ เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนที่แตกต่างกันอย่างกลมกลืน ทำให้ผู้ที่ได้มาเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะต้องประทับใจไปอีกนานแสนนาน และหากใครเที่ยวชมจนรู้สึกอยากพักผ่อนหย่อนใจ แนะนำที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทย ด้านบนชั้นสอง สามารถขึ้นไปถ่ายรูป โดยจะเห็นวิวของวัดมหาธาตุขนมอร่อย
ขนม
น้ำรสชาติดี แถมยังมีวิวดีๆ ให้ได้ขึ้นไปถ่ายรูปเพื่อเก็บเป็นความทรงจำ แลนด์มาร์คของกาแฟพันธุ์ไทย จึงเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของอยุธยาที่ไม่ควรพลาด